สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดไปนะฮะทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้นะครับซึ่งเลขออกแบบนี้นะฮะมีไม่บ่อยนะฮะซึ่งเลขออกแบบนี้เนี่ยนำสูตรนี้ไปใช้นะฮะไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะสลับในงวดหนึ่งกรกฎาคมก็เหมือนในงวดที่แล้วนั่นแหละนะฮะที่ผมทำในสูตรศูนย์แล้วศูนย์อีกนะฮะนั่นแหละนะก็ ให้ไปศูนย์หกนะครับนี่เกือบเข้าบนล่างเลยนะครับนั่นแหละเลขมันออกเหมือนเหมือนกันก็จับมาใช้นะครับมาเปรียบเทียบกันนะฮะมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับก็หวังว่านะครับในที่มันออกแบบนี้นะฮะหวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะฮะก็ย้ำในทุกๆคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอืมนะฮะชอบก็ซื้อไว้ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับนี่แหละมันออกแบบนี้ซึ่งไปดูก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ไปดูจนถึงในปีสี่สามเลยนะครับเนาะสี่สาม สี่ศูนย์นู่นเลยนะฮะก็มันก็จะมีนะฮะในที่ในปีนะครับสี่เก้าด้วยนะในช่วงในงวดของวันที่สิบหก สิบหก นะครับสิบหกกรกฎาคมนะฮะปีสี่เก้านะครับในช่วงนั้นนะฮะเลขก็ออกนะครับในที่ในห้า หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่นะฮะแล้วก็สี่แปด ถัดมานะครับออกไปในที่ในสอง สาม แปด หก แปด หก ห้า สี่นะฮะ แล้วก็แปดแปด นี่แหละนะครับมันก็เป็นเลขซ้ำกันนะครับอยู่ในตำแหน่งตรงนี้แล้วก็มาในงวดนี้ก็ยังมาอีกนะครับก็จะคล้ายๆกันนะฮะกับในช่วงล่าสุดนี่แหละเนี่ย นี่เห็นไหมครับคล้ายๆกันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเป็นเลขเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีในก่อนหน้านี้นะครับก็ย้อนไปในที่ในปีสี่หกนะฮะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งธันวานะฮะปีสี่หกในครั้งนั้นนะครับเลขช่วงนั้นออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในเก้าเก้า เก้า เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดนะฮะแล้วก็เจ็ดแปด ถัดมานี่ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็แปด เจ็ด อ่าเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ คล้ายๆกันนะครับไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในงวดของวันที่หนึ่งนะครับนหนึ่งสิงหานะครับปีสี่ห้าอ่าย้อนไปถึงปีสี่ห้านะครับก็ในช่วงนั้นนะฮะออกไปที่ในสี่ สี่เก้าสาม สี่สามแปดนะครับแล้วก็แปดแปด ถัดมาก็เป็นในที่ในหนึ่ง สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะครับแล้วก็ห้าเจ็ดนี่นะฮะนี่ มาในตำแหน่งตรงนี้เลขเดียวกันนะครับแล้วก็ไปในปีสี่สามนะครับวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งตุลาคมปีสี่สามนะครับในครั้งนั้นนะฮะก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับนี่ปีสี่สามนี่สำคัญเลยเพราะว่าเหมือนในช่วงล่าสุดนะฮะออกไปสองเก้า ศูนย์ห้าแปดสองนะครับแล้วก็สองหก ถัดมานะครับเป็นหก สองศูนย์หกหกสองแล้วก็สามเก้า นั่นแหละนะครับนี่เป็นสองเหมือนกันนะครับสองหกมาหกสองอันนี้สองศูนย์นะครับนี่เป็นสองเหมือนกันนะครับจะออกเหมือนกันกับในช่วงนี้ไหมนะฮะอ่ะเท่าที่ดูแล้วนะครับนำจุดนี้นะฮะไปเป็นเลขเด่นนะครับเนาะก็คือมันมักจะไปเอาในที่ในสองตัวล่างนะครับในครั้งล่าสุดนะครับมาเป็นเลขเด่นนะฮะในแต่ละช่วงนะครับอันนี้นะครับแปดกับแปดอ่าลองดูนะฮะว่าจะมีแปดไหมนะครับสำหรับในงวดถัดมาผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่แปดหกนะครับแล้วก็เก้าหนึ่งอ่าเห็นไหมครับก็มีนะครับในที่ในแปด อันนี้เหมือนกันนะครับแปดกับเจ็ดอ่าถัดมามันจะมีมันต้องมีแปดกับเจ็ดนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็หกสี่อืมนี่เห็นไหมครับ ก็มาบนเหมือนกันเลยนะฮะทั้งสองช่วงนี้นะฮะ ไปดูในปีสี่ห้านะครับในตรงนี้ที่มันออกแบบนี้มันต้องถัดมาเริ่มมีห้ากับเจ็ดนะฮะจะมีไหมห้านะฮะจะจะมีไหมนะครับสองร้อยนะครับแล้วก็ ห้า หนึ่งอ่ะมีห้าอยู่เนาะไม่ได้ไปออกในที่ในบนเหมือนสองช่วงนะครับมาล่างนะครับแล้วก็ในปีสี่สามนี่แหละเหมือนกันกับในล่าสุดนะฮะช่วงล่าสุดเลยนะเป็นสองเหมือนกันถัดมานะครับสองมาอีก หนึ่งแปดสองนะครับแล้วก็เก้าศูนย์อ่ะมาเก้าด้วยเนาะนี่แล้วสองมันก็ยังมาอีกนะหรือว่าในงวดนี้นะครับ สองจะมาอีกนะฮะเนาะ แต่อันนี้มันมันมันออกเลขเดิมนะแปดสองก็มาแปดสอง หกสองมาสองหกเอ๊หรือว่าจะออกเก้าสองอีกถ้าออกเก้าสองอีกก็ก็ไม่แปลกนะหรือจะออกห้าสองหรือจะออกสองศูนย์ เนาะ คิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมเก้าสองนะฮะหรือห้าสองหรือสองศูนย์เนาะเออสามหกหกสามนี่ก็ยังออกสองงวดติดๆได้เลยนะฮะทำไมเก้าสองนี่จะออกอีกไม่ได้นั่นแหละก็แสดงว่าล่าสุดนะฮะก็ต้องมีในที่ในเด่นนะครับในเด่นศูนย์กับในเด่นหก อ่าศูนย์กับหกอ่าได้แล้วนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับตัวจับคู่กับศูนย์กับหกนี่ก็คือนำไปจับกับในรางวัลที่หนึ่ง นี่ อันนี้ได้แปดแล้วเนาะ แปดนะครับผลออกแปดหกนี่ นะครับก็จับ สองตัวล่างเนี่ยไปจับกับรางวัลที่หนึ่งนี่แปด นี่หกนี่ก็มา ง่ายๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแปดกับเจ็ดแล้วเนาะอ่ามาเจ็ด ผลออกเจ็ดสี่อ่ะเนี่ยก็สี่ก็มาเอาตรงนี้ นี่อันนี้ตำแหน่งหลักร้อยอันนี้มาเอาหลักสิบนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นห้า นี่มาห้าหนึ่ง ก็เอานี่หนึ่งหลักนี้ก็ได้หลักร้อยก็ได้หลักแสนก็ได้นะครับนี่ ง่ายๆแค่นี้นะฮะขั้นตอนแค่นี้เองนะฮะเนาะ เออกันไว้กันไว้อ่ะเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะช่วงเหมือนช่วงล่าสุดเลยนี่เก้า เอาสองตัวล่างนะครับไปจับกับรางวัลที่หนึ่งนะในงวดก่อนนี่เก้าศูนย์นะครับ แค่นี้นะฮะ ก็แสดงว่าล่าสุดนี่นะฮะสองตัวล่างนะครับไปจับกับในรางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะมีในที่นะฮะจับคู่ก็จะ เดี๋ยวดูในตำแหน่งมันมาหลักสิบหลักหน่วยมาสิบมาหน่วย มาสิบมาหน่วยอ่ามาสิบมาหน่วยสลับกัน อันนี้มาสิบ มาหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบอืมอ่ะเอาไว้ในหลักสิบแล้วกันนะศูนย์กับหกนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สองนะฮะส่วนหกก็หกห้า หกศูนย์หกเจ็ดหกสาม หกเก้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหกสองอ่ะเนาะมีโอกาสที่เป็นหกสองนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะออกเลขเหมือนกันกับในช่วงตรงนี้ก็ได้ในปีสี่สามนะฮะนี่หกสองแปดสองเนี่ยนะ หรือเก้าศูนย์นี่ นี่เดี๋ยวจะซื้อไปนะครับ อ่ะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีศูนย์อาจจะไม่มีหกเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่มีในตัวนี้สักตัวเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอ่ะใครชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ได้กันถ้าจะให้เน้นบนหรือเน้นล่างนะครับเท่าที่ดูทั้งสองช่วงที่ ผ่านๆมานี่มาล่างมาล่างติดต่อต่อกันสองช่วงนะฮะแล้วก็มาบนมาบนนะฮะติดต่อกันสองช่วงก็ล่าสุดน่าจะสลับมาในที่ในล่างนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับอืมสูตรนี้เป็นสูตร เมื่อกี้อันนี้เป็นสูตรศูนย์แล้วศูนย์อีกสูตรนี้ก็เป็นสูตรนะครับ สองแล้วสองอีกแล้วกันนะครับ <laughs> เนาะอ่าสูตรนี้ก็ครับก็จะเป็นสูตรสองแล้วสองอีก สูตรสอง แล้วสองอีกนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ถูกเหมือนในสูตรศูนย์แล้วศูนย์อีกแล้วกันนะครับสูตรศูนย์แล้วศูนย์อีกเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูต่อนะว่ามันพอจะ ใช้ได้อีกไหมนะฮะศูนย์แล้วศูนย์อีกเพราะมันก็มีนะครับมาศูนย์มาอีกแล้วนะครับศูนย์นี้ก็อ่า เหมือนในช่วงนี้เนาะอ่าก็มาศูนย์นะครับ ติดต่อกันสี่งวดติดๆนะฮะในปีหกหกนะอันนี้ก็เหมือนกันนะศูนย์มาสี่งวดติดๆในปีหกห้านะครับอ่าปี หกห้าเหมือนกันนะศูนย์มาติดต่อกันนะครับ สี่งวดติดๆนะอ่าเดี๋ยวมาเปรียบเทียบนะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับนี่ศูนย์หกนะมาสองครั้งเอ๊หรือว่าจะออกศูนย์หกอีกนะครับเหมือนในปีหกห้าเนาะสามตัวบนนี้ออกเหมือนกันสองงวดที่ติดเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ